โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สาม ประเภท คือนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และนักเรียนออทิสติก ปัจจุบันบริหารงานโดย ดอกเตอร์สริงคารใจปันธา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนทั้งทางด้านวิชาสามัญและทักษะอาชีพ โดยมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพและความสนใจของผู้เรียนเป็นหลัก โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบเอ็ด คน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา สองร้อยยี่สิบห้า คน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ยี่สิบสอง คน และนักเรียนออทิสติก หกสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน การนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ตามกรอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน และตัวชี้วัดการดำเนินงานของหน่วยงานการศึกษา และสถานศึกษาในจังหวัดพิจิตร ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีนโยบายที่สอดคล้องกับสถานศึกษา ห้า นโยบาย ดังนี้ นโยบายที่ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงและประเทศชาติ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ส่งเสริม การปลูกฝังพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานผู้เรียนทั้ง สี่ ด้าน โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มุ่งสร้างพื้นฐานนักเรียนให้ได้รับการฝึกฝนด้านอาชีพในสถานศึกษา ปลูกฝังให้มีนิสัยรักในงานที่ทำ มีความอดทนและพยายาม จนสามารถทำงานนั้นบรรลุผลสำเร็จ นักเรียนสามารถนำความรู้ด้านอาชีพที่ได้จากการฝึกอบรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองโดยมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ โครงการวันสำคัญทางชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา จากการดำเนินงานโครงการพบว่านักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ข้อ หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดการเรียนรู้เสริมสร้างความรู้ที่ถูกต้องต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดการเรียนการสอนและส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ โดยมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ โครงการส่งเสริมระเบียบวินัยและประชาธิปไตยในโรงเรียน จากผลการดำเนินงานโครงการพบว่านักเรียนรู้ระเบียบวินัย กฎกติกา ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างอย่างหลากหลาย ตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษาจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับสถาบันชาติ วิชาประวัติศาสตร์ และประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศหรือท้องถิ่น โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันชาติ วิชาประวัติศาสตร์ และประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศหรือท้องถิ่น ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นคนดี และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม ข้อ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ความมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบต่อสังคม ผ่านกิจกรรมตามหลักสูตร โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลมีการวางแผนงานในการพัฒนาผู้เรียนในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ความมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบต่อสังคม ผ่านกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการนำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ซึ่งมีกิจกรรมที่จัดให้ผู้เรียนอย่างหลากหลายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ข้อ หนึ่งจุดห้า สถานศึกษาจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันอย่างทั่วถึงในเรื่องปัญหายาเสพติด ลดการใช้ความรุนแรง ลดปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ปัญหาความปลอดภัยจากการจราจร อาชญากรรมทางไซเบอร์ หรือทางเทคโนโลยี โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นส่งเสริมความรู้ให้ผู้เรียนได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันจากภัยและปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในการหลีกเลี่ยงปัญหา และสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อยาเสพติด การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และปัญหาอื่นๆ โครงการส่งเสริมสุขบัญญัติ สิบ ประการ นักเรียนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพ มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ได้รับการส่งเสริมพัฒนาในด้านการดูแลสุขภาพ โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด นักเรียนมีทักษะชีวิต ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เข้าใจปัญหายาเสพติด ตระหนักถึงโทษและภัยของยาเสพติด นโยบายที่ สาม การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ข้อ สามจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ สมรรถนะตามหลักสูตรที่มีสุขภาวะที่ดี และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน มีการบูรณาการเรียนรู้ทักษะการดำรงชีวิตของนักเรียน ผ่านกระบวนการจัดการทำโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เล็งเห็นถึงศักยภาพและความสำคัญของตนเอง นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ สามจุดสอง ผู้เรียนปฐมวัยมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา และพัฒนาการทางบุคลิกภาพตามวัย โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนานักเรียนระดับปฐมวัย โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามศักยภาพ และความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียน มีความรู้คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อ สามจุดแปด ผู้เรียนมีความต้องการจำเป็นพิเศษได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพ โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในเขตพื้นที่ให้บริการในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียง จากการดำเนินงานโครงการพบว่านักเรียนมีทักษะการอ่านการเขียน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มีทักษะความสามารถด้านดนตรีนาฏศิลป์ ได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง นโยบายที่ สี่ การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลเปิดสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และนักเรียนออทิสติก ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ดำเนินโครงการตามนโยบายการป้องกันและลดปัญหาตกหล่น การออกกลางคันของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อดูแลและป้องกันไม่ให้ผู้เรียนออกจากระบบการศึกษานำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้าไปศึกษาข้อมูลนักเรียนและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนตามความเหมาะสมแก่ผู้เรียน นโยบายที่ ห้า การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดในกิจกรรมโดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับเนื้อหาสาระในหลักสูตรตามมาตรฐานการเรียนรู้ และสอดคล้องกับความรู้พื้นฐานในการดำเนินชีวิต คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล สร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง จากการดำเนินงานพบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแนวทางการลด คัดแยก และใช้ประโยชน์จากขยะมีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีเยี่ยม นโยบายที่ หก การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมผู้บริหาร คณะครูผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานรายงานประจำปีการศึกษาที่ผ่านมา ให้ครูเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้คณะกรรมการการดำเนินงานร่วมกันสรุปผลการประเมินของตนเองของสถานศึกษาแต่ละมาตรฐานการศึกษาและให้ความรู้แนวทางในการดำเนินงานประกันคุณภาพที่เป็นระบบ โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อผู้เรียนนั้นให้เกิดการพัฒนาตนเอง บนพื้นฐานการดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ